ค้นหาตัวตน 5 แบบทดสอบบุคลิกภาพยอดฮิต วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับกับแบบทดสอบบุคลิกภาพหรือทำให้เราค้นหาตัวตนได้มากขึ้นนะครับ ก็มีทั้งหมด 5 แบบ ทดสอบที่เป็นแบบทดสอบที่ยอดฮิตกันนะ หรือว่าบางคนอาจจะไปเจอตามเน็ตหรือสมัครงานเขาโดนทดสอบอะไรต่างๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือแบบทดสอบที่ยอดฮิตนะครับ จริงๆแล้วในตลาดที่ยอดฮิตอยู่แค่ 5 แบบเท่านั้นเองนะครับถ้าเรารู้จักทั้ง 5 แบบแล้วลองทำดูนะ ก็อาจจะวิเคราะห์ตัวตนค้นหาตัวตนเราได้มากขึ้น เราอาจจะเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งมากขึ้นก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกับ 5 แบบทดสอบบุคลิกภาพ ที่เป็นที่นิยมนะครับ หรือยอดฮิตนั่นเอง แล้วจะทำให้เราค้นพบตัวเองมากขึ้นนั่นเองครับ เอาที่นิยมมากที่สุดก่อนเลยนะ ในปัจจุบันเนี่ยมีตัวที่นิยมมากก็คือเขาเรียกว่าแบบทดสอบ MBTI นะครับ เป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพ 16 แบบนะ ซึ่งแนวคิดเนี่ยพฤติกรรมของคนเนี่ยมันมีความหลากหลายนะครับ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกัน จุดเด่นก็คือเราสามารถแบ่งบุคลิกภาพออกเป็น 16 แบบนะครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบกับคนดัง จะได้พอจะเห็นภาพได้แบบนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อนนะ แบบทดสอบบุคลิกภาพยอดฮิตตัวแรกนะครับ เรียกว่า MBTI หรือ 16 บุคลิกภาพมนุษย์นั่นเอง MBTI นะครับ ก็เป็นแบบวัดบุคลิกภาพที่ต่อยอดมาจากทฤษฎี Cognitive Function ของคาร์ล จุงนะครับ นักจิตวิทยาชื่อดังชาวสวิส แล้วก็มีการคิดค้นดัดแปลงนะครับ จน ออกมาเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ MBTI นะครับ ซึ่งการคิดค้นการดัดแปลงเนี่ย โดย 2 แม่ลูกชื่อแคทเธอรีน คุกบริก และ อิซาเบล บิกไมเออร์ นะครับ แล้วก็ได้ทฤษฎีที่ว่าพฤติกรรมหลากหลายที่เราแสดงออกมาทุกวันเนี่ย เป็นรูปแบบที่มีบางอย่างคล้ายกันอยู่ ซึ่งสามารถแสดงผลออกมาเรียงตัวอักษรได้ 4 ตัวครับ ซึ่งก็แทนรูปแบบนิสัยของเรานั่นแหละ อันแรกนะครับก็คือ ตัว E นะครับ เรียกว่า extraversion ก็คือเป็นคนที่มีแนวโน้ม ชอบพบปะสังคม I introversion เป็นคนที่มีแนวโน้มเคร่งขรึมเก็บตัวนะครับ อันนี้เป็นชุดแรก ต่อมาชุดที่ 2 นะ S ก็คือ sensing ยึดมั่นในข้อเท็จจริง มองทุกอย่างรอบตัวตามสิ่งที่ควรจะเป็น นะครับ N ก็คือ Intuition นะครับเป็นนักคาดการณ์ช่างฝันชอบจินตนาการกว่าความเป็นจริงอันนี้เป็นชุดที่2ต่อมาครับ อันที่3ชุดที่3นะครับ T thinking มีกระบวนการคิดที่เป็นเหตุและผลเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ F ก็คือ feeling มีกระบวนการคิดที่ใช้ความรู้สึกเป็นหลัก ต่อมานะชุดตัวอักษรสุดท้าย J judging นะครับชอบดำเนินชีวิตตนเองที่เป็นระบบระเบียบมีโครงสร้างชัดเจน P persevering นะครับดำเนินชีวิตแบบสบายๆยืดหยุ่นตามธรรมชาติและสถานการณ์ คราวนี้เมื่อเรา ทำแบบทดสอบเนี่ยเราจะได้ตัวอักษรออกมา4ตัวเรียงกันนะครับแล้วก็ แต่ละอันเนี่ยมันมี2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะมีรูปแบบออกมาทั้งหมด16แบบเลยนะซึ่งแต่ละคนก็หมายถึงบุคลิกภาพที่มีความแตกต่างกันออกไปครับเช่น นะครับคนที่เป็น ISFP เนี่ยก็เป็นคนที่มีบุคลิกนักผจญภัยชอบใช้ชีวิตอยู่บนความยืดหยุ่นพร้อมสำรวจและทดลองสิ่งใหม่ๆ ในชีวิตตลอดเวลานะครับหรือบางคนก็เป็น ISTJ นะครับเป็นบุคคลนักออกแบบเป็นนักคิดจินตนาการสูงที่มากด้วยกลยุทธ์และแผนการ อันนี้ก็คือเวลาเราทำแบบทดสอบเราจะได้ตัวอักษรมา4ตัวซึ่ง4ตัวนี้ก็จะเป็นแบบฉบับหรือบุคลิกของเรานั่นเองอันนี้เป็นแบบที่1นะครับหลายท่านเนี่ยก็อาจจะเคยทำมาบ้างแล้วนะ ต่อมาครับแบบทดสอบแบบที่2นะที่วันนี้จะพูดถึงนะ แบบที่2ที่เคยเห็นเนี่ยก็คือเรียกว่า DISC นะครับ DISC เป็น4อักษรที่จะบอกตัวตนได้นะครับ DISC หรือ DISC เนี่ยเป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพคิดค้นโดยวิลเลียม มาสตันนะครับมีไอเดียหลักโดยการแบ่งองค์ประกอบ ของผู้คนออกเป็น4อย่างโดยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบเหล่านี้อยู่ในตัวซึ่งจะมีบางด้านที่โดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่โดดเด่นรองลงมา อันแรกคือ D dominant นะครับมีอำนาจและการควบคุม นะครับ I influence การสื่อสารโน้มน้าวนะครับ S steadiness ความอดทนแน่วแน่แล้วก็ C caution มีแบบแผนรอบคอบ ซึ่งการทดสอบแบบ DISC เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบบทดสอบที่ยอดนิยมนะเพราะว่ามันแบ่งออกเป็นแค่4ด้านแล้วก็ใช้วิธีการตอบแบบสอบถามที่ไม่มากนักนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่องค์กรหลายๆองค์กรเนี่ยมาเลือกคนที่เหมาะกับงานเพื่อนำผลไปใช้ในการหาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนด้วยนะเพราะว่าในโลกการทำงานนั้นเนี่ยเราอาจจะเจอคนที่หลากหลายอยู่เพราะฉะนั้นเราจะทราบนิสัยการทำงานของแต่ละคนบางทีก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้แบบทดสอบเนี่ยก็จะรู้ว่า แนวโน้มของเขาเป็นรูปแบบไหนจะได้ เข้าใจนะครับหรือว่าทำให้ทีมที่อาจจะเข้าร่วมเนี่ยเลือกทีมที่เหมาะสมมากกว่าก็จะเป็นการสร้างบรรยากาศแล้วก็ทัศนคติในการทำงาน ในองค์กรได้ในระยะยาวแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ แบบที่ 3 แล้ว แบบที่3เนี่ยก็เคยเจอเหมือนกันชื่อโคโนไทป์นะครับก็คือเป็นบุคลิกตามนาฬิกาชีวิตโคโนไทป์เป็นทฤษฎีนาฬิกาชีวิตนะครับ ซึ่งเกิดจากแนวคิดที่ว่ามนุษย์เรามีวัฏจักรการทำงานของร่างกายที่ไม่เหมือนกันด้วยเหตุเนี้ย เจ้าทฤษฎีโคโนไทป์จึงเกิดขึ้นและพยายามจัดกลุ่มมนุษย์เราตามเวลาตื่นของร่างกายนะครับโดยจำลองตามธรรมชาติการนอนของสัตว์4ชนิดนั่นเอง โดยเริ่มจากหมี หมีตื่นและนอนตามเวลาดวงอาทิตย์ร่างกายจะพีคสุดๆในช่วงสายไปจนถึงบ่ายแก่ๆนะครับสิงโตเป็นพวกชอบตื่นเช้าร่างกายจะถึงจุดพีคในช่วงเช้าลากยาวไปถึงราวบ่ายโมงนะครับหมาป่า สายนอนดึกนะครับตื่นเช้ายาก กว่าที่ร่างกายจะตื่นจริงๆเนี่ยก็หลังเที่ยงวันไปแล้วจะตื่นตัวสุดๆก็ประมาณบ่ายสองลากไปจนถึงค่ำครับแล้วก็โลมาหลับง่ายตื่นไว ก็แลกกับการที่นอนหลับไม่เต็มอิ่มดังนั้นพวกเขาก็จะมีสภาพร่างกายแบบหลับตื่นหลับตื่นตื่นนะครับ ช่วงพีคร่างกายก็จะไม่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นพอรู้ตัวว่าเป็น สัตว์ประเภทไหนในโคโนไทป์แล้วเนี่ยก็จะทำให้เรารู้จักนาฬิกาชีวิตที่เหมาะสมกับตนเองซึ่งก็จะมีส่วนช่วยในการวางแผนการทำสิ่งต่างๆในแต่ละวันได้อย่างดีนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้แหละเขาเรียกว่าโคโนไทป์นะซึ่งบางคนเนี่ย ก็จะเคยทำมาบ้างแล้วว่าจะเป็นหมีสิงโตหมาป่าหรือโลมานั่นเอง ต่อมาครับแบบทดสอบอย่างที่4ละเรียกว่า Big 5 Big 5 นะครับเป็นตัว บอกความเป็นเรานั่นแหละนะ ก็คือ Big 5 เนี่ยเป็นบุคลิก 5 องค์ประกอบที่สร้างขึ้นเป็นตัวเราใช้อธิบายลักษณะโครงสร้างทางบุคลิกภาพนะครับ สิ่งที่ทำให้ Big 5 เป็นหนึ่งในทฤษฎีที่รับการยอมรับในทางจิตวิทยาเนื่องจากเป็นแบบทดสอบที่มีจำนวนน้อยข้อใช้งานง่ายอธิบายข้อมูลทางบุคลิกภาพได้ดีนะครับและมีความแม่นยำเยอะมากด้วยนะครับแม้ว่าบุคคลที่เข้ารับการทดสอบจะมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นอายุ นะครับเพศเชื้อชาติภาษา จึงทำให้แบบทดสอบบุคลิกภาพ 5 องค์ประกอบเนี่ยถูกนำไปใช้ในการคัดสรรบุคคลเหมือนกันนะครับรวมถึงพัฒนาบุคคลในองค์กรด้วย ซึ่ง 5 องค์ประกอบ Big Five เนี่ยมีอะไรบ้างนะอันแรกก็คือ openness to experience นะครับคนที่มากด้วยจินตนาการพร้อมเปิดรับแนวคิดหรือประสบการณ์ใหม่ Conscientiousness นะครับเป็นคนที่ยึดมั่นในระบบและวินัยมุ่งมั่นในเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน Extraversion คนชอบเข้าสังคมรับพลังบวกจากผู้คนรอบข้างและบทสนทนาที่ดี Agreeableness คนที่มีความเป็นมิตรชอบช่วยเหลือผู้อื่น Neuroticism นะครับ เป็นคนที่กังวลกับทุกสิ่ง เกินกว่าความเป็นจริง อารมณ์สั่นคลอนอ่อนไหวง่าย ถ้าอยากรู้เป็นคนแบบไหนเนี่ยก็ทำแบบทดสอบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะที่นิยม คราวนี้มาถึงประเภทสุดท้ายแล้ว ประเภทสุดท้ายเนี่ยก็ผมก็เคยนะ 9 ลักษณะแห่งนิสัยนะครับ Enneagram นะครับ หรือที่คนไทยรู้จักว่านพลักษณ์นั่นแหละ เพราะมันมี 9 แบบนะครับ เป็นศาสตร์ที่แบ่งลักษณะนิสัยคนเป็น 9 แบบ แล้วแต่ละคนก็จะมี character แตกต่างกันครับ เช่น คนลักษณ์หนึ่งเนี่ยเป็น perfectionist นะ ผู้หลงใหลในความสมบูรณ์แบบ ทำจริงจังต้องออกมาดีนะครับ ถ้าไม่ดีก็จะกังวล หรือว่าคนนบ9 คนลักษณ์9นะครับ เป็น peacemaker คอยไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง เป็นนักประสานงาน ก็จะมีลักษณะเฉพาะนั่นแหละสำหรับคน 9 แบบนะครับ ก็มีความแตกต่างกันไป นพลักษณ์ยังแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยนะ ตามลักษณะนิสัย เช่นกลุ่ม Heart คือใช้ความรู้สึกใช้หัวใจนะครับ กลุ่ม Head ก็คือใช้เหตุผลใช้สมองกับทุกสิ่งทุกอย่าง และกลุ่มที่เป็น Body นะครับ จะใช้สัญชาตญาณ เปรียบเสมือนความหิวในร่างกายนะครับ ก็คือใช้ความรู้สึกในการที่จะตัดสินใจจากสัญชาตญาณนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 แบบ ซึ่งคิดว่าท่านผู้ฟังเนี่ยก็อาจจะเคยทำแบบไหนมาบ้างนะครับ ตอนสมัครงานหรือทำเพื่อค้นหาตัวเองนะ ก็ถือว่าเป็น 5 แบบทดสอบบุคลิกภาพที่ยอดฮิตนั่นเองนะครับ